ทางไหนคือทางออกวะเนี่ย ผมเดินตรงไกลแค่ไหน นี่มันทางตันอย่างเห็นได้ชัด ผมกำลังจะตายในไม่ช้า ลาก่อนพ่อแม่พี่น้องตันจริงด้วย ไม่ เฮ้ย มาผงกหัว เป็นโลโก้เกมที่บันเทิงที่สุดที่ผมเคยเห็นในชีวิตนี้ เอาละครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Deep Fog เมืองแห่งสายหมอกที่มักจะมีเรื่องราวลึกลับเกิดขึ้น สำหรับเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับ ที่ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่ รู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น chapter ต่างๆ แต่ละ chapter เนี่ยก็จะมีเรื่องราวและตัวละครที่ต่างกัน สำหรับ chapter หนึ่งที่เราจะเล่นในวันนี้ชื่อว่า Dinner เป็นเรื่องราวของยามเฝ้าสุสานคนหนึ่ง แต่มีงานที่สำคัญกว่าการเฝ้าสุสานก็คือ เลี้ยงหมา นี่ต้องเป็นเกมน่ารักแน่ๆเลย สวัสดีครับ ผมคือยามเฝ้าสุสานที่เพิ่งจะมาทำงานใหม่ หน้าที่ของผมก็คืออู้งานแล้วก็ดูทีวีนะครับ โอ้ แต่จอมันซ่า ทีวีออกข่าวเกี่ยวกับเมืองฟ็อกซิตี้ มีเคสของคนหายตัวไป มีไฟไหม้ภูเขา หลายภูเขาเลยนะเติม S เมืองฟ็อกซิตี้แห่งนี้เนี่ยไม่สงบเลยนะในช่วงนี้ แต่ว่าเราเป็นคนรักหมา ไม่ใช่คนไม่ดีหรอกใช่ไหม วันนี้เป็นวันที่2ของฉันที่มาทำงานที่นี่ เป็นโอกาสดีที่จะอ่านกฎของ staff ไว้ก่อนนะ กฎของ staff ที่เฝ้าสุสานหมายเลข 4 ข้อ 1 สุสานแห่งนี้มีไว้สำหรับศพที่ไม่อาจระบุตัวตนได้เท่านั้น ข้อ 2 สุสานแห่งนี้ยอมรับศพของทุกคนโดยไร้ข้อกังขา ข้อ 3 เอาศพใส่โลงแล้วก็เอาไปฝัง ข้อ 4 เราฝังศพแต่ตอนเช้าเท่านั้น แล้วก็อย่าลืมพาลูซี่ไปด้วยในการเดินตรวจตาในตอนกลางคืน ข้อ 5 อย่าลืมให้อาหารลูซี่ด้วย ดูแลเธอให้ดี ข้อ 6 ถ้าหากมีปัญหาอะไรให้ติดต่อหัวหน้า ฉันจะจำไว้แล้วกันนะ เอาล่ะ ไปพาลูซี่ออกมาเดินเล่นดีกว่า หลังจากให้อาหารเธอ ลูซี่น่าจะเป็นหมานะครับ อ๋อแต่ว่าสุสานนี้มันเป็นสุสานอันนั้นด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าไงนะ สุสานศพที่ระบุตัวตนไม่ได้ ซึ่ง หมายความว่าน่าจะมีศพเละๆหรือว่าศพน่ากลัวอยู่เต็มไปหมด นี่คือห้องน้ำ ฉันไม่อยากเข้าห้องน้ำตอนนี้หรอกนะ เอา ว่าแต่ลูซี่อยู่ไหนล่ะ ฉันจะเรียกนายว่าสกู๊ปดีไหม สกู๊ปปี้ดู นายอยู่ไหน <laughs> จริงๆผมแอบเห็นหน้าหมาก่อนมาเล่นแล้วนะครับ มันดู หน้าเหมือนสกู๊ปปี้ดูเหมือนกันนะ เราไม่เรียกน้องลูซี่ได้ไหม เราเรียกสกู๊ปปี้ดูดีกว่า ประตูหน้าสุสานมันล็อกอยู่ ฉันพร้อมที่จะเดินตรวจตาสุสานแล้ว มีโลงศพอยู่ด้วย โลงศพ2โลงข้างในนะมีศพอยู่ด้วย กฎบอกว่าฝังศพนะฝังแต่ตอนเช้านะใช่แล้วถูกต้องแล้วแต่ตอนดึกโดนหลอน ได้ยินว่าพวกเขาน่ะตายจากการโดนไฟไหม้ภูเขา ถ้าหากฉันไม่เห็นศพตรงๆแล้วก็มันก็ไม่น่ากลัวใช่ไหม ใช่แล้ว นี่ไง ลูซี่ โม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 ลูซี่ ไอ้ <laughs> น่ารักอะ ลูซี่ได้เวลาเดินตรวจตาแล้ว สำหรับใครที่คาดหวังจะเห็นเกมผีแล้วก็ <laughs> คุณคิดผิดแล้วนี่คือเกมเลี้ยงหมาต่างหาก ลูฟี่เคี้ยวกระดูกนะครับลูซี่แงมแงมแงม รูปเจ้าลูซี่ นี่ ลูซี่ดูท่าทางมีความสุข ทำไมยามเฝ้าสุสานอย่างเราถึงต้องดูแลหมาโง่ๆแบบนี้ด้วยอ้าวพูดไปดีโดนกัดแน่ ไปกันเถอะลูซี่ไว้จะให้อาหารเย็นแกนะหลังจากเดินตรวจตาเสร็จเนี่ย ลูซี่วางกระดูกลง อยู่ๆลูซี่ก็รู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมา เป็นอะไรไปเหรอ ถึงฉันจะบอกว่าแกเป็นหมาโง่ก็ตามก็ไม่เห็นต้องโกรธฉันเลยนี่นา เอ๊ะหรือว่ามีอะไรผิดปกติที่ประตูหน้าน่ะ ไหน ประตูหน้าสุสานเหรอ ประตูก็ยังล็อกอยู่นี่นา อุ๊ยลูซี่เริ่มเห่าห้องๆ เกิดอะไรขึ้นกับลูซี่น่ะ ไม่นะน้องหมาอย่าเพิ่งตาย ว้าว อะไรเนี่ย นี่บ้าอะไรกัน ลูซี่มานี่เร็ว อะไรกันเนี่ยล่ะแล้วน้องทำอะไรอ๋อนึกว่าน้องกินน้องดมนะครับดม นึกว่าจะกินศพแล้วตกใจศพใครเนี่ย มีกระเป๋าขนาดใหญ่อยู่ แล้วก็เลือดเหรอ ลูซี่น่ะไม่เห่าอีกแล้ว คงจะไม่มีอันตรายสินะ มีโน้ตแปะอยู่ที่ถุงนี่ด้วย ควรจะดูอะไรก่อนดีดูที่ถุงศพแล้วกันนะครับ เปิดถุงดู มีศพอยู่มากมายข้างใน และก็ไม่ได้มีแค่ศพของผู้ใหญ่ด้วย แต่ว่าเป็นศพของเด็ก ทุกศพเนี่ยมีบางอย่างที่เหมือนกันก็คือหัวหายไป แล้วก็มีเลือดไหลเยิ้มออกมาจากคอ อย่าแหยงอ่ะ โอ้พระเจ้าเป็นผมผมลาออกตั้งแต่ตรงนี้แหละนี่เป็นการฆาตกรรมกันชัดๆเลยแล้วก็เอาศพมาทิ้งนี่นะ ดูซิว่ามีอะไรเขียนอยู่ที่โน้ตน่ะ คุณดูที่โน้ตนะครับ ขอโทษที่มารบกวนในตอนดึกแบบนี้ เพื่อที่จะหลบเลี่ยงอุบัติเหตุ ก็เลยตัดหัวของพวกมันออกไป ขอให้มีวันที่ดี ลงชื่อ H&H ไข่ฟาฮันเซลแอนเกเทล นี่มันต้องเป็นคนบ้าแน่ๆเลย ต้องรีบแจ้งเรื่องนี้ให้กับหัวหน้ารู้ ลูซี่ไปกันเร็ว ลูซี่ยังตามเรามานะ คือ ผมสังหรณ์ใจว่าเขาน่าจะรู้นะว่าสุสานนี้เนี่ยต้องเป็นสุสานที่มีบางอย่างไม่ปกติอะ เราเลยอาจจะต้องเลี้ยงลูซี่ไว้หรือเปล่าเพราะว่าลูซี่อาจจะรู้เวลามีผีหรือว่าปีศาจโผล่มา <laughs> ก็เดาไปเรื่อยนะ ฝากด้วยนะเจ้าลูซี่เตือนฉันด้วยถ้ามีผีมา เอาล่ะเราควรจะโทรหาหัวหน้าก่อน สายไม่โดนตัดใช่ไหม เอ้ยไม่โดน หรือเปล่ามันตูด เฮ้ย สวัสดีครับ พูด นี่จากสุสานหมายเลข4ครับ เป็นคนตรวจตาสุสานคนใหม่นะครับ ผมเพิ่งจะเตรียมตัวไปเดินตรวจตาเท่านั้นเอง แต่ว่าทันใดนั้นก็มีถุงศพขนาดใหญ่ถูกเอามาทิ้งไว้หน้าสุสานครับ ได้โปรดเรียกตำรวจด้วยครับ เรียกตำรวจเหรอทำไมอ่ะ ก็เพราะว่ามีคนฆ่ากันแล้วเอาศพมาทิ้งนะครับ ควรจะพูดอะไรดีเนี่ย เรื่อง ศพหรือโน้ตแล้วกัน มีโน้ตเขียนอยู่ด้วยครับ มีลายเซ็น H&H น่ะ เพื่อความปลอดภัยเอาศพพวกนั้นไปเผาซะ ด้วยไม้ที่อยู่ข้างกระท่อม อะไรนะครับ แล้วลูซี่เป็นยังไงบ้าง เธอสบายดีครับโอ้นี่ห่วงหมาไม่ห่วงเราเหรอเนี่ย เอาล่ะแค่นั้นก็โอเคแล้ว อย่าลืมพาลูซี่ไปด้วยระหว่างการเดินตรวจตา บาย เขาวางสายต่อหน้าฉันไปแล้ว อะไรกันเนี่ย ลูซี่ แกไม่ใช่หมาปีศาจใช่ไหม นี่มันอะไรกันน่ะ มาเร็วลูซี่ไปเดินตรวจตากัน รอให้ถึงเช้าดีกว่าแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กะเช้าเนี่ยมาทำงาน ความจริงนั่นหมายความว่าโยนหน้าที่ให้กับคนตอนเช้ารับผิดชอบนะ <laughs> ห้อง แต่ผมชอบหน้าตาลูซี่มากเลยมันน่ารักอ่ะ แหมมาเร็วลูซี่ ฝากด้วยนะถ้ามีปีศาจร้องดังๆเลย เป็นรูปปั้นอนุสรณ์สถานบางอย่างนะ คำจารึกเนี่ยมันจางหายไปหมดแล้วอ่ะ สุภาพบุรุษที่ใส่หมวก เดาว่าคงจะเป็นผู้ก่อตั้งสุสานนี้นะ โอ้ มันก็ค่อนข้างน่ากลัวนิดหน่อยที่มามองมันในตอนดึกแบบนี้ คือ ต้องเป็นคนแบบไหนที่มาตั้งสุสานแบบ ของศพ <laughs> ระบุตัวตนไม่ได้ <laughs> ก็อาจจะเป็นคนมีเจตนาดีก็ได้นะครับแต่ในเกมนี้มัน น่าจะน่ากลัวนะ เอ้า ไม่ให้เราเข้าสุสานเหรอ แล้วผมต้องทำอะไร ถุงศพมันก็ดูปกติดีนี่นะ แต่ว่ามีร่องรอยอยู่รอบๆถุงด้วย เหมือนกับร่องรอยของสัตว์ป่ามาเขี่ยค้นอะไรแบบนี้เลย บ้าเอ้ย เลือดกระจายไปหมดแล้วอะ ลูซี่ ท่าทางนี้จะเป็นงานของแกแล้วนะ มาไล่สัตว์ร้ายออกจากสุสานกันเถอะ แน่ใจนะว่าเป็นสัตว์ร้ายมัน <laughs> มันต้องเป็นปีศาจแน่ๆ อ้าวยังเข้าไม่ได้อีกเหรอ เราควร จะไปไหน ทางขวาไหม ทางใหม่นะฮะ โอ้ ดอกไม้สีแดง หรือว่ารอยเลือดกันแน่ Background music เปลี่ยนไป แสดงว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น รูปปั้นหินแบบนี้เนี่ย พบได้ทั่วไปในเมืองฟ็อกซิตี้นะ ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวกับความเชื่อในท้องที่น่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงชีวิต ความตาย การสร้างสรรค์และการทำลายล้างน่ะ จริงๆแล้วฉันเองก็เป็นชาวต่างชาตินะ ก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะ อยู่ๆสำเนียงเปียงก็เปลี่ยนไปนะ แต่ว่ารูปปั้นนี้มันก็เข้ากับสุสานอย่างน่าเหลือเชื่อเลย โอ้ แต่มันดูนะ ผมกำลังพูดเลยว่ามันจะไม่เดินใช่ไหม มันตาแดงอัดผมแล้วอะ บรรยากาศเกมนี้ถือว่าทำออกมาผ่านนะ น่าสนใจมาก ทางเดินเนี่ยมาดูเหมือนกันไปหมดเลยนะในสุสาน เพื่อที่จะไม่ให้หลงทางตอนกลับไปเนี่ย ฉันน่าจะจำเส้นทางเอาไว้ให้ดีนะปึ๊ก เหมือนกับเตือนว่า <laughs> เราต้องวิ่งหนีอะไรบางอย่างไปอะไรเงี้ยแต่มันก็ไปซ้ายอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ ผมคง be good be good be good right right โอ้ มันมีทางไปหลายทางเหรอ โห ไม่นะ ผมว่าผมหลงขากลับแน่เลยอ่ะ ไอตอน ท้ายๆมันไม่หลงหรอก อะไรเนี่ย ผิดทางเหรอ เสียงใครทำอะไรนะ พูดปาดพูดปาด ต้องมีใครแอบมาทำลับๆล่อๆในสุสานเป็นแน่แท้ โว้ มีข่าวดีคือ ผมหลงทางแล้ว <laughs> ตกใจแมวด้วย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงเหมือนแมวเลย ดูสิ แกเจออะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ป้ายหลุมศพถูกทำลายอย่างนั้นเหรอ นี่ดูไม่เหมือนฝีมือของสัตว์ป่าแล้วนะ ตอนแรกก็มีคนเอาศพมาทิ้ง หลังจากนั้นก็มีคนทำลายป้ายหลุมศพเหรอ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงจ้างคนมาเฝ้าหลุมศพเนี่ย โอ้ Bad End รออยู่ ไม่มีทางที่ผมจะหนีถูกทางได้ เราควรจะ ไปทาง ไหน มีเลือดอยู่ทุกหนทุกแห่งเลย ดูเหมือนว่าจะมีขนของสัตว์บางอย่างอยู่ที่พื้นด้วย และนี่มัน กระดูกเหรอ มาเร็วลูซี่ ไปดูกันเถอะว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า ห้อง ลูซี่ แกจะปกป้องฉันใช่ไหม บอกสิว่าแกจะยอมแลกชีวิตเพื่อปกป้องฉัน ฉันคือเจ้านายที่ดีของแก สุสานบางอันถูกขุดซะด้วย และกลิ่นมันก็เหม็นเน่าสุดๆ เป็นฝีมือของสัตว์แน่เลยเนี่ย กูรู้ อะไรเหรอลูซี่ นั่นใครน่ะโผล่หัวออกมานะ โอ้โอ
แมว ไม่เลว
มันกินแมวเหรอ ไม่เข้าใจเลยว่ามันพูดอะไรกันแน่ แกเป็นใครกัน
นั่น ของแก
ฮะ อะไรของฉันน่ะ
เอามา ถ้าหากมันสดอยู่แล้วก็ ฉันจะแบ่งให้กับแกกิน แกอยากได้ หัวไหม หรือว่าขา
เอ๊ะ ฉันควรจะเลือกอะไรดี หัวหรือขา เอาขาแล้วกันเอาไว้วิ่งหนี ขา
ดีเลือกได้ดี
มันมีอยู่ทั้งหมด
4 อันด้วยกัน แต่ว่า เครื่องในจะเป็นของฉัน
โอ้ คือมันจะกินหมาใช่ไหม
โอเค ส่งหมามาให้ฉัน ให้ฉันช่วยแกเอง ฉันจะฉีกมันเป็นชิ้นๆ
ปีศาจเหรอ แกอยากกินลูซี่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ฉันจะแบ่งให้กับแก
ไม่มีทางส่งหมาให้หรอกไอ้ปีศาจ ฉันไม่ยอมให้แกกินลูซี่หรอกเว้ย
หรือ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะกินแกแทน
ลูซี่หน้าเหวอไปแล้ว ลูซี่เดี๋ยวก่อนอย่าไปกัดมัน ปีศาจนี่มันตัวใหญ่เกินไป ฟังให้ดีนะมีขวานอยู่ข้างกระท่อม แกต้องวิ่งให้เร็วที่สุดแล้วก็เอาขวานนั้นมาให้ฉัน ขวานแกเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมเนี่ย
พวก คุยกัน ตกลงกันได้หรือยังว่าฉันจะได้กินใคร
ไปเลยไปเอาขวานมา โอ้โหวิ่งอย่างเร็วอะ
เลือดของมนุษย์ ไม่เลวเหมือนกัน
เฮ้ยอย่า ทำไมมันวิ่งเร็วกว่าเราล่ะเฮ้ยมันหยุดมันหยุดมันหยุดโหแล้วผมจำทางไม่ได้นั่นแหละครับผมจำได้ว่าอันนี้แน่ๆที่เหลือก็เป็นเรื่องของชะตากรรมแล้วนะครับผมน่าจะเป็นทางตันในไม่ช้า บ้าเอ้ย ทางไหนคือทางออกวะเนี่ย ผมเดินตรงไกลแค่ไหนนี่มันทางตันอย่างเห็นได้ชัดผมกำลังจะตายในไม่ช้า ลาก่อนพ่อแม่พี่น้องตันจริงด้วย ไม่ อะไรอะมีคำใบ้เหรอ ให้ดูป้ายคือจำนวนป้ายมันจะน้อยลง3 2 1แล้วก็เป็นทางออกโอเค เข้าใจแล้วขอบคุณที่ใบ้ครับโอ้โหมันจำไม่ได้จริงยากยากกระจัด มา ต้องดูที่ป้ายนะครับไหน นี่ไงอันนี้4แล้วก็ อันต่อไป ต้องเป็นป้ายที่มีชี้เลข3อันนี้ แล้วก็ป้าย2ป้าย2อยู่ไหน อันนี้ไม่ใช่อันนี้ป้ายหลอก นี่ไง2แล้วก็ มันต้องเป็นป้ายอันเดียว1แล้วทางออก ทางออกต้องเป็นรั้วเท่านั้น นี่ไงเฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วใช่ไหม เฮ้ย ลูซี่แกกลับมา ว่าแต่ขวานอยู่ไหนอยู่ๆเสียงฉันก็กลายเป็นเสียงแช็กกี้แล้วขวานอยู่ไหนเล่าแกเอามาไหมเนี่ย ลูซี่คาบกระดูกมาโอ้โหช่วยได้เยอะขอบคุณกระดูกเลย ที่ฉันต้องการคือขวานไม่ใช่กระดูกเว้ย ไอหมาโง่แค่ทำให้ฉันดูแย่ พวกเราจะตายห่านกันหมด ว้าว
หมาอยู่นี่ด้วยเหรอ
ลูซี่วิ่ง อย่าไปกัดกับมันลูก เฮ้ย ลูซี่ดูท่าทางโกรธมากๆลูซี่
อะไรกันนี่มันว่าอะไรกัน ไม่ ถอยไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้
ปล่อยฉันปล่อยฉัน
ผมให้เกมนี้เต็ม10ว่ะ ผมชอบอ่ะ มัน เดือดเกิน โอ้แล้ว มันเป็นหมากินปีศาจนี่เองเขาถึงเลี้ยงไว้ ยังเห็นได้ชัดดูซิ โอ้ ว้าว แต่ ตาแก ยังไม่ได้เปลี่ยนไปหมายความว่าไง นี่แกเปลี่ยนร่างได้ด้วยเหรอเนี่ย แกคือตัวอะไรกันแน่ ลูซี่แค่มองมาที่คุณ ช่างเถอะ ขอบใจที่ปกป้องฉันนะลูซี่ นี่แกกินมาเยอะเลยนะ ยังอยากกินอาหารเย็นอยู่มา หรือว่านี่คือข้าวเย็นแก อ๋อ จะว่าไป chapter 1มันชื่อว่าดินเนอร์นะครับแล้วนี่คือสาเหตุใช่ไหม นี่คือข้าวเย็นของหมาละ ปลดล็อกการ์ดของ chapter 1เรียบร้อยเฮ้ยผมชอบว่ะ เอาละครับแล้วเราก็ จบ chapter 1เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เหมือนจะมี end credit ส่งท้ายนะโอเคฉันควรจะเตรียมอาหารให้แกก่อน เตรียมอาหารยังไงอุ๊ยทำไมศพมันฟีบอะ ผีเดินได้ แล้วมันไฟจะดับโอ้ อะไรอะ โอ้พระเจ้า อะไรเนี่ย ไม่นะไม่ มันคือศพในถุงใช่ไหมศพเด็ก อ้าวแตก โอ้เจ้านายมาทัน ดูเหมือนว่าแค่ตัดหัวจะยังไม่พอนะ ใช่ไหมลูซี่ ลูซี่ดูท่าทางมีความสุขเจ้านายจริงด้วยเนี่ย คุณเป็นใครน่ะคุณรู้จักลูซี่ด้วยเหรอ ลูซี่มานี่ ลูซี่ ออกจากเมืองนี้ไปซะ ถ้าแกไม่อยากตาย ไปกันเถอะลูซี่ พวกเราไปหาเพื่อนเก่ากันดีกว่า ลูซี่นี่แกจะทิ้งฉันเหรอแกลืมการผจญภัยของเราตลอด10 กว่านาทีนี้ล่ะ ลูซี่ โอ้ อกหักโดนหมาทิ้ง ฉันคิดว่าฉันควรจะลาออก ใช่ใช่คิดถูกแล้วมันจะออกตั้งนานแล้วด้วยคือ <laughs> ชอบฉากจบผมชอบฉากจบ ก็ เอาละครับแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Deep Fog นะครับใน chapter แรก ซึ่งโหแบบนี้เห็นแบบนี้แล้วแบบโคตรโคตรอยากเล่น chapter ต่อแล้วอะchapter ต่อก็น่าจะเป็นเรื่องราวใหม่นะครับเป็นตัวละครใหม่เลยตัวละครเก่าก็รอดแล้วลาออกไปซะ <laughs> ไปใช้ชีวิตที่อื่นจะได้ดีกว่านี้ โดยรวมเนี่ยเกมนี้ก็อาจจะไม่ใช่เกมที่น่ากลัวมากนะ แต่ผมว่ามันดูมีเสน่ห์มากๆเลย มันมีรูปแบบ gameplay ที่เรียบง่ายแต่ว่าทำออกมาได้ดีอ่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็คอยคอมเมนต์คอยกดไลค์ให้กำลังใจนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดผลงานใน chapter ต่อๆไป วันนี้ผม Aito ก็ต้องขอตัวลาออกจากเมืองนี้ <laughs> หนีออกจากเมืองนี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบา
流れ星さ出かけよう。美味しそうな匂い。昨日よりもワクワクしてるこの気持ち不思議だな。光すら抜け出せない曲がりくね。
ย